ตอนที่ห้าร้อยแปดสิบเจ็ด หางเสือหลักของสำนักเหลืองหลังจัดตั้งอยู่ที่จือลี่ อยู่ในสถานที่ที่มีระยะห่างอยู่ใกล้กับเมืองที่ฮ่องเต้ประทับอยู่ แต่ว่า หางเสือหลักของสำนักเหลืองหลังแทบจะไม่มีผู้ใดรู้ว่าอยู่ที่ไหน แม้ว่าจะผ่านหรือเข้าไปแล้วก็ไม่รู้ว่าที่แท้ที่นี่คือสำนักเหลืองหลังที่ชื่อเสียงโด่งดัง เพราะว่าหางเสือหลักของสำนักอยู่ด้านในหอนางโลมแห่งหนึ่ง เป็นหอนางโลมที่ใหญ่ที่สุดของจือลี่ ที่นี่เป็นสถานที่หาความสำราญยามค่ำคืนที่มีแสงสีเสียงคึกคักเจียวจ้าว ทุกคืนล้วนมีคนสนิทของฮ่องเต้และพ่อค้าที่ร่ำรวย รวมไปถึงปัญญาชนนักประพันธ์ที่ร่ำรวยหน่อยมาใช้บริการที่นี่ หอนางโลมแห่งนี้ เรียกว่าซาวโถจุ้ย เฒ่าแก่มีชื่อเรียกขานว่าท่านชายสี่เหลิง สำหรับชื่ออะไรไม่รู้ รู้เพียงแค่เขามีเงินมากมาย นอกเหนือจากซาวโถจุ้ยแล้ว ทุกที่ล้วนเปิดเป็นซ่องร้านเต้นรำทำเพลง ร้านค้าขายข้าวน้ำมัน ร้านผ้าไหมแพรตวน การค้าของเขากระจัดกระจายอยู่ทุกๆอุตสาหกรรม ที่สำคัญที่สุดคือ ท่านชายสี่เหลืองยังหนุ่มมาก ปีนี้เพิ่งจะครบสามสิบปี ยังไม่ได้แต่งงาน เป็นหนุ่มโสดที่มีเงินอย่างแท้จริง เขาคือชายรูปงามอันดับหนึ่งของจือลี่ รูปงามถึงระดับไหนล่ะ หากว่าเขายอมเปลี่ยนไปใส่ชุดผู้หญิง หญิงงามที่สุดในซาวโถจุ้ยก็ต้องจืดจาง แต่ ทุกคนล้วนคิดว่าผู้ชายน่ะ ไม่ควรรูปงามอ่อนโยนขนาดนี้ ขาดกลิ่นอายความแข็งแกร่งของผู้ชาย ไม่เพียงแค่งดงามอ่อนโยน กระทั่งยังรู้สึกว่าป่วยออดๆแอดแอดทั้งวัน เป็นท่าทางเหมือนหญิงงามที่เจ็บป่วยอ่อนแอน่าสงสาร คนส่วนมากที่เคยพบท่านชายสีเหลืองล้วนรู้สึกว่า ท่านชายสีเหลืองเป็นคนที่เป็นโรคที่รักษาไม่หาย และมีชีวิตได้อีกไม่นาน แต่ว่าตั้งแต่เขาอายุยี่สิบปี ในปีนั้นจัดตั้งเปิดสาวโถจุ้ย จนถึงวันนี้ ผ่านไปสิบปีแล้ว คนก็ยังมีชีวิตอยู่อย่างดี ท่าทางเหมือนเจ็บป่วยก็เรื่องของท่าทางที่เหมือนเจ็บป่วย ใช้ชีวิตอย่างอิสระเสรีเป็นอย่างมาก อยู่ในซาวโถจุ้ย คิดต้องการหญิงงามอะไรที่ไม่มี ดังนั้นคนอื่นเขาจึงไม่แต่งงานมีภรรยา ใช้ชีวิตเป็นหนังที่ผู้ชายในโลกทุกคนนอนหลับก็ล้วนใฝ่ฝันถึง ต้องการเงินมีเงิน ต้องการรูปร่างหน้าตามีรูปร่างหน้าตา ต้องการผู้หญิงมีผู้หญิง ชีวิตยังมีอะไรให้เสียใจอีก ความอิสระเสรีของท่านชายสีเหลือง เป็นสิ่งที่ผู้ชายของเป่ยถังแสวงหามาตลอดชีวิต ท่านชายสีเหลืองไม่มีจวน ก็อาศัยอยู่ในลานด้านหลังของเซาโถจุ้ย เซาโถจุ้ยใหญ่โตมาก ยังใหญ่กว่าจวนท่านอ๋องในเมืองหลวงเป็นเท่าหนึ่ง ลานด้านหลังและลานด้านหน้าแยกจากกัน ลานด้านหน้าไว้ทำการค้า ลานด้านหลังเป็นที่ที่อยู่ของเขาเอง แต่ว่าพูดถึงความโอ่อ่า ลานด้านหลังกลับโอ่อ่ายิ่งกว่าลานด้านหน้าเป็นสถานที่ทำการค้า ที่น่าเสียดายคือ ไม่มีผู้ใดสามารถเข้าไปได้ แต่จากข่าวคราวเล่าลือบอกว่า สถานที่ที่ท่านชายสีเหลืองอาศัย หยกขาวเป็นอิฐ มุกสดใสทำเป็นโคมไฟ พรมที่ล้ำค่าปูตั้งแต่หน้าประตูจนถึงห้องโถงหลัก เพียงแค่ค่าทำพรมผืนนี้ก็อยู่ที่หมื่นตำลึงขึ้นไป แพงก็มีเหตุผล เพราะได้ยินด้านในพูดกันว่าใช้ด้ายทองเย็บปัก ยังบอกอีกว่า ด้านในจัดวางเครื่องลายโคมโบราณที่ล้ำค่ามากมาย ฉากกั้นห้องทุกอันในบ้านล้วนทำด้วยไม้ทองน่านพันปี แกะสลักเป็นก้อนเมฆและนกบินที่เป็นมงคล คนมากมายไม่รู้ว่าไม้ทองน่านพันปีมีความล้ำค่าเพียงใด คนที่ได้ชมจึงได้พูดให้เข้าใจง่ายๆว่าฮ่องเต้แต่ละยุคสมัยในอดีตล้วนใช้ไม้ทองน่านพันปีที่สามารถหามาได้ทำโลงศพให้ตัวเองเพื่อเป็นเกียรติหลังจากที่สิ้นพระชนม์แล้ว นี่ไม่ใช่ว่ามีเงินก็สามารถหาซื้อได้ มีเงินก็จำเป็นต้องพิถีพิถันกับวิถีทางบางอย่าง โลงศพเช่นนี้ ในบ้านของคนอื่นเขาท่านชายสีเหลืองก็มีอยู่หลายชิ้น นอกจากนี้ยังกล่าวอีกว่าสาวใช้ที่ปฏิบัติท่านชายสีเหลืองล้วนงดงามเลิศล้ำที่สุดในปฐพี รูปร่างยั่วยวนกว่าปีศาจงู ท่าทางละเอียดอ่อนคล่องแคล่วกว่า เคยมีพ่อค้าที่ร่ำรวยได้พบเห็นสาวใช้ของท่านชายสีเหลือง อยากจ่ายทองคำเป็นหมื่นซื้อกลับไปไว้ชมเล่นคนหนึ่ง ถูกท่านชายสีเหลืองปฏิเสธทันที บอกว่าสาวใช้ในบ้านเขาเป็นของล้ำค่าที่ประเมินค่าไม่ได้ ท่านชายสีเหลืองกลายเป็นคนที่ร่ำรวยจนไร้ศัตรูจะเทียบได้ แม้แต่ฮ่องเต้ก็มีเงินได้ไม่เท่าเขา บุคคลที่ลึกลับเช่นนี้ผู้หนึ่ง อีกทั้งถ่อมตนขนาดนั้น เต็มเปี่ยมไปด้วยสีสันของตำนานโดยแท้จริง แต่วันนี้ท่านชายสีเหลืองโกรธมาก เพียงแค่มือข้างหนึ่งทุบที่วางอุปกรณ์ดื่มชา ที่ทำจากไม้กฤษณานั้น ทุบจนเสียงดังสั่นสะเทือน บนใบหน้าขาวงดงามเลิศล้ำเป็นที่สุด ก็แดงขึ้นมาด้วยความรู้สึกที่ถูกกระตุ้นให้ร้อนใจ มองดูคนสำนักที่ยืนก้มหน้าอยู่ด้วยความเย็นชา ริมฝีปากบางๆเปิดขึ้น กล่าวด้วยความเดือดดาล พวกเจ้าแต่ละคนออกมาจากขี้หมูหรือไง ในสมองล้วนบรรจุไส้กรอกไว้หรือ งานนี้ใครบอกว่าสามารถรับได้กัน มือข้างหนึ่งของเขาเขี่ยรูปคนบนโต๊ะไปบนพื้น หรี่ตามองครู่หนึ่ง ความโกรธเคืองยิ่งขึ้น สำนักนี้ไม่ใช่ว่าไม่สามารถรับงานฆ่าผู้หญิงได้ แต่ข้อแรกคือ ผู้หญิงคนนี้จะต้องอยู่ในรายชื่อ ผู้มีฝีมือสูงส่งของยุทธจักรในร้อยอันดับแรกเป็นแน่ หยวนอะไรนี่จัดอยู่อันดับที่เท่าไหร่ พวกเจ้าว่ามา สิบกว่าคนด้านล่างเงียบกริบทั้งผืน เหงื่อออกทั้งตัว แข็งทื่อแล้ว พูดสิ ท่านชายสี่ตบบนไม้กฤษณาที่วางอุปกรณ์ดื่มชาอย่างแรงอีกครั้ง ด้านบนของไม้กฤษณาอย่างดีนั้นแตกเป็นรอยรอยหนึ่ง ท่านชาย ผู้ใต้บังคับบัญชาหน้าเหลี่ยมผู้หนึ่งฝืนขึ้นมาด้านหน้า ไม่เช่นนั้น พวกเราตีคืนไปได้ไหมขอรับ ท่านชายสี่ได้ยินประโยคนี้ แทบจะกระอักเลือด ตีคืน สำนักเหลืองหลังของข้าตั้งแต่ก่อตั้งจนถึงตอนนี้ เคยพลั้งมืองั้นหรือ เคยตีรายการคืนหรือ เช่นนั้น ผู้ใต้บังคับบัญชาหน้าเหลี่ยมไม่รู้ว่ารับมืออย่างไรดี ท่านชายท่านว่าควรจัดการอย่างไรขอรับ ท่านชายสี่กล่าวอย่างเย็นชา ในเมื่อรับรายการมาแล้วไม่สามารถคืนได้ แต่กฎของสำนักเหลืองหลังก็ไม่สามารถทำลายได้ เช่นนั้นก็ต้องลำบากแล้วจริงๆ พระชายารัชทายาทผู้นี้ก็ไม่รู้จักวิทยายุทธซะด้วย คนด้านล่างสบตากันด้วยความหวาดหวั่นไม่พูดจา ล้วนไม่รู้ว่าจะจัดการอย่างไรแล้ว สือเหย ท่านชายสี่ตะโกนเสียงดังออกมาคำหนึ่ง เส้นเลือดที่คอล้วนปูดออกมาแล้ว สามารถเห็นได้ชัดๆว่าเดือดดาลจริงๆ สือเหย่ผู้หนึ่งไว้คราวแพะลักษณะท่าทางแบบสือเหย่วิ่งเหยาะๆเข้ามาจากทางประตู ในปากกล่าว ท่านชาย ข้าน้อยอยู่ขอรับ เรื่องนี้เจ้าพูดมาสิว่าจะจัดการอย่างไร ท่านชายสี่เหลืองนวดหน้าผาก หนักใจเกินไปแล้ว ช่างหนักใจเกินไปจริงๆ สื่อเหย่ฟังอยู่ที่หน้าประตูมาโดยตลอด รู้เป็นธรรมดาว่าท่านชายสี่โมโหอะไร คิดแล้วคิดอีก กล่าวว่า ท่านชาย ตอนนี้มีสองวิธีขอรับ อย่างที่หนึ่ง คือสอนให้คนเป้าหมายผู้นี้เรียนวิทยายุทธ รอให้นางเบียดตัวเข้าไปในร้อยอันดับแรกค่อยลงมือ อย่างที่สองนี้ กฎของสำนักเรามีข้อเดียว หากว่าผู้หญิงคนนี้หักหลังสามี ทอดทิ้งบุตร ก็สามารถฆ่าได้ขอรับ สีหน้าของท่านชายสี่อ่อนลงมาแล้ว อืมอืม วันเวลาที่สอนนางให้เรียนรู้วิทยายุทธนานเกินไป กลัวว่าจะไม่สำเร็จ เงื่อนไขที่สองสามารถทำสำเร็จได้ สื่อเหย่ยิ้มหยอก ท่านชาย ความจริงเงื่อนไขที่สองยากยิ่งกว่าขอรับ บุคคลเป้าหมายคือพระชายารัชทายาท เป็นฮองเฮาในอนาคต นางจะหักหลังสามีทอดทิ้งบุตรได้อย่างไรขอรับ ผู้ชายในโลกล้วนเทียบรัชทายาทไม่ได้แน่นอน แน่นอนอยู่แล้วขอรับ ยกเว้นท่านชายสี่ ท่านคนที่เหมือนดั่งเซียนมาจุติ ต้องเปรียบให้รัชทายาทตกลงไปได้เป็นแน่ แต่ท่านไม่สามารถออกโรงได้นี่ขอรับ ท่านชายสี่เอนพิงบนเก้าอี้ กระดกขาขึ้นไขว่ห้าง กล่าวด้วยอารมณ์ความหมายที่ลึกซึ้ง ข้าออกโรงเอง ทำไมข้าถึงไม่สามารถออกโรงเองได้ ความจริงข้าใช้ชีวิตจนจืดชืดสุดๆแล้ว หาของเล่นฆ่าเวลาสักหน่อย ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ได้ คนด้านล่างสิบกว่าคนล้วนเบิกตาโพลง ท่านชาย ท่านพูดเล่นสินะขอรับ แววตาของท่านชายสี่ตกลงไปบนม้วนรูปภาพที่อยู่บนพื้นแผ่นนั้น ค่อยๆขมวดคิ้วขึ้นมา ทำไมรัชทายาทถึงได้แต่งงานกับผู้หญิงที่อัปลักษณ์เช่นนี้ กลับเป็นเรื่องที่น่าสนุก แต่คนผู้นี้จืดชืดไร้รสชาตินี่ แค่มองก็ไม่เข้าใจรสนิยม มองดูใบหน้าที่แบบราบนั้น รู้จักทาแป้งแต่งตัวธรรมดา น่าเบื่อจริงๆ สือเหย่กล่าวชมเชย ท่านชาย รูปโฉมเช่นนี้ของท่าน ในโลกจะมีผู้ใดสามารถเทียบได้อีกล่ะขอรับ เป็นธรรมดาว่ามองดูใครก็ดูธรรมดาไปหมด อันที่จริงจากสายตาของคนธรรมดาที่มองดูแล้ว ก็นับว่าไม่เลวแล้วขอรับ ท่านชายสี่ส่ายหน้า ยังไม่สามารถเห็นด้วยได้ ไม่เลว นี่ก็นับว่าไม่เลวแล้ว แม่นางคนไหนในซาวโถจุ้ยของพวกเราที่แย่กว่านาง รัชทายาทช่างน่าสงสารจริงๆ เขาคิดแล้วคิดอีก แต่ข้ากลับเลื่อมใสองค์รัชทายาทมาก ในเมื่อต้องการล่อลวงภรรยาของเขาแล้ว พวกเราก็ไม่เอาเปรียบเขา เรียกหลงเหย่เข้ามา สื่อเหย่ตอบรับคำหนึ่ง หมุนตัวออกไป หลังจากนั้นครู่หนึ่ง ได้พาสาวน้อยสวมชุดสีขาวผู้หนึ่งเข้ามา ตอนที่ห้าร้อยแปดสิบแปด หลงเย่ว์ โฉมหน้าของหลงเย่ว์ล้ำเลิศไร้ที่ติ ก่อนหน้านี้ในเมืองหลวงมีสองพี่น้องที่ทำให้ผู้คนตะลึงในโฉมหน้า แต่เมื่อเทียบกับหลงเย่แล้ว ยังด้อยกว่าระดับหนึ่ง สองพี่น้องในเมืองหลวงนั้นก็คือสองพี่น้องตระกูลฉู ฉูมิ่งชุยและฉูหมิงหยาง ผู้หนึ่งกลายเป็นผุยผง ผู้หนึ่งแต่งงานเข้าจวงอ๋องจี้ กลายเป็นผู้หญิงที่ถูกย่ำยีถูกทอดทิ้ง ท่านชายสี่มองหลงเย่ว์ด้วยความพอใจ อืม องค์รัชทายาทเคยทำคุณงามความดีเพื่อเป่ยถัง มีเพียงความงดงามที่เลิศล้ำเช่นนี้ถึงจะคู่ควรกับเขา โดยปกติเขา ท่านชายสีเหลืองเป็นคนที่ยุติธรรม ในเมื่อต้องการฆ่าภรรยาของคนอื่น ก็ต้องหาที่ดีกว่าอีกคนให้คนอื่นเขา ท่านชาย ท่านเรียกข้า ริมฝีปากแดงๆของหลงเย่ว์ยิ้มออก เป็นเขาคงรอยยิ้มที่สมบูรณ์แบบอย่างพอดีออกมา ขายาวๆของท่านชายสียืดออก ลุกขึ้นมา เก็บของ ตามข้าเข้าเมืองหลวง หาบ้านสามีให้เจ้า หลงเย่ว์ตะลึง หมุนตัววิ่งออกไปด้านนอกอย่างรวดเร็ว ท่านชายสี่ ท่านรอก่อน ข้าไปเก็บของเดี๋ยวนี้เจ้าค่ะ ความคิดของท่านชายเวลาหนึ่งเปลี่ยนสามรอบ หากไม่รีบ เดี๋ยวก็เปลี่ยนความคิดอีก นางยังขาดอีกสองเดือนก็ครบยี่สิบแล้ว หากภายในสองเดือนยังหาบ้านสามีไม่ได้อีก ก็เหยียบเข้าด่านสำคัญในอายุยี่สิบปี กลายเป็นหญิงแก่แล้ว ท่านชายสี่เหลืองเงยหน้ามองดูสื่อเหย่ด้วยดวงตารูปดอกเหมยที่ทำให้คนหลงไหล พร้อมความสงสัยที่เปี่ยมบนใบหน้า ทำไมหลงเย่ถึงดีใจขนาดนั้น ไม่ใช่แค่หาสามีหรือ สื่อเหย่บีบเขาแพ้เล็กน้อย ท่านชาย ความปรารถนาเรื่องอาหารและเรื่องเพศล้วนเป็นนิสัยเดิมของคน คำพูดนี้ใช้ได้ทั้งชายและหญิงขอรับ คนทั้งสำนักเหลืองหลังล้วนรู้ว่าหลงเย่ว์เกลียดการแต่งงาน เกลียดถึงระดับไหนล่ะ ในสำนักที่อายุแทบจะไม่ต่ำกว่าสิบห้าปี นางล้วนเคยถามทั้งหมด หลงเย่เป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในสำนักเหลืองหลัง อีกทั้งเป็นผู้ปกป้องกฎที่สำคัญข้างกายของเจ้าสำนัก เพียงแค่นางยินยอมแต่งงาน ตามหลักแล้วพี่น้องในสำนักจะไม่ปฏิเสธ จนกระทั่งปรารถนาจะให้ได้มาเร็วๆ แต่ว่าไม่มีคนยอมแต่งงานกับหลงเย่ว์เพราะเด็กน้อยก็รู้ว่าสิ่งของยิ่งสวยงามยิ่งมีพิษ หลงเย่ว์ไม่ได้มีพิษ หลงเย่ว์เป็นผู้หญิงที่กล้าหาญ ดุดัน เย็นชาโหดเหี้ยม มีกฎที่เข้มงวด จำได้ว่าสามปีก่อน หลงเย่ว์สังหารคนสารเลวผู้หนึ่ง คนสารเลวผู้นี้ฆ่าผู้หญิงที่อายุยังน้อยไปแปดราย หลงเย่ว์รู้เข้า ออกโรงโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย บีบไข่สองใบของสารเลวนั่นแตก หั่นไส้กรอกเป็นฝอย คนมากมายในสำนักมุงดู วิชาดาบของหลงเย่ว์ยอดเยี่ยม ขณะที่หั่นเป็นฝอยๆหน้าตื่นตาเป็นพิเศษ เหมือนดาบจะไม่ขยับ แต่เส้นฝอยๆลอยเต็มฟ้า หั่นเสร็จถึงจะเห็นเลือด ความรวดเร็วทำให้คนตะลึง หลังจากที่หลงเย่ว์ฆ่าคนผู้นั้นเสร็จ จับดาบแล้วยืนขึ้น ผมยาวลอยผิว งดงามจนทำให้คนกั้นหายใจ จากนั้นนางพูดเบาๆประโยคหนึ่ง หลังจากนี้สามีของข้า หากว่าไม่ซื่อสัตย์ต่อข้า นี่ก็คือจุดจบ หลงเย่ว์เมื่อสามปีก่อน ยังไม่ถึงสิบเจ็ดปี กำลังจะเป็นหญิงสาวที่อายุจะบรรลุนิติภาวะพอดี นักฆ่ามากมายในสำนักชื่นชมความงดงามของนาง แต่หลังจากครั้งนั้นมา ความรักที่ได้แตกหน่อทั้งหมด ล้วนถูกบีบให้ตายลอยเป็นเส้นๆอยู่ในท้องฟ้า และหลงเย่ว์ในปีนั้น ก็รู้ว่าอนาคตของตัวเองจะลำบากเพียงนี้ ที่ว่ากันว่าหญิงงามไม่ต้องกังวลว่าจะไม่ได้แต่งงาน อายุสิบหกปีนั้น นางตั้งปณิธานอย่างฮึกเหิม ขณะที่อายุสิบเจ็ดปีก็จิตใจสงบไม่รีบร้อน ถึงอายุสิบแปดปีแล้ว นางมีความรีบร้อนบ้างแล้ว เหยียบเข้าอายุสิบเก้าด่านสำคัญ นางเริ่มกัดกุ้ม ตอนนี้ใกล้จะยี่สิบปีแล้ว นางไม่มีเวลามากที่จะสามารถรอได้แล้ว ดังนั้น นางมักจะสั่งสอนผู้หญิงในสำนักเสมอว่า อย่าคิดว่าตัวเองมีหน้าตาสะสวยหน่อย ก็ยอดเยี่ยมมากแล้วเด็ดขาด วันเวลาเร่งเร้าคน เจอที่ชอบแล้ว ไม่ว่าจะใช้วิธีอะไร แม้ว่าเป็นการบังคับฝืนใจรวบหัวรวบหาง ก็ต้องแย่งชิงมาให้ได้ก่อน พูดถึงทานเซียนเฟยพยายามครั้งแล้วครั้งเล่ารอบหนึ่ง หยู่เหวินเฮ่าและหยวนชิงหลิงยังคงไม่เอาออกมา ให้แม้เหรียญทองแดงสักเหรียญเดียว เงินจำนวนนี้ นึกไม่ถึงว่านางจะสามารถรวบรวมมาได้เอง อีกทั้งไม่ขาดสักแดงเดียว จิตใจของฮ่องเต้หมิงหยวนสับสนมาก นางสนมผู้หนึ่ง ไม่ทันไรก็เอาไม่กี่หมื่นออกมาได้แล้ว กลับมามองที่ฮ่องเต้ราชวงศ์ผู้หนึ่ง แม้แต่พระราชทานรางวัลก็ต้องเขียนหลักฐานการยืม จิตใจของฮ่องเต้หมิงหยวนย่ำแย่มาก นอนไม่หลับติดต่อกันสองคืน จึงล้มป่วยแล้ว หมอหลวงตรวจชีพจร บอกว่าความโกรธโจมตีหัวใจ ธาตุลมในตับอัดแน่น จำเป็นต้องทำให้ธาตุลมที่อัดแน่นอยู่ในตับโล่ง ฮ่องเต้หมิงหยวนดื่มยาสองวันแล้ว ได้ผลไม่มาก ยังคงนอนไม่หลับ จึงได้เรียกหยวนชิงหลิงเข้าวัง ฮ่องเต้หมิงหยวนคิดเงียบๆว่า ยาเม็ดเหล่านั้นของพระชายารัชทายาท เขาคิดอยากจะลองตั้งนานแล้ว ท้ายที่สุดครั้งนี้ก็มีโอกาสแล้ว หยวนชิงหลิงจ่ายยานอนหลับให้เขา ให้เขาได้นอนหลับดีๆสักตื่นก่อน ร่างกายของฮ่องเต้หมิงหยวนไม่ได้มีความผิดปกติอะไรมาก ก็เพราะไม่สบายใจ เขามีความกัดกุ้มอยู่เต็มท้อง ใช้มุมมองของยาจีนก็คืออวัยวะภายในทั้งห้าร้อนรุ่มวุ่นวาย พลังของไฟพลุ้งพล่านอยู่ในร่างกาย หาทางระบายไฟออกมาไม่ได้ นี่เป็นเรื่องที่กินยาก็ไม่สามารถช่วยได้ เพียงแค่ทำให้เขาสมปรารถนา ให้เขาได้ระบายออกมาก็ดีมากแล้ว ลำบากที่หยวนชิงหลิงพูดเรื่องในใจกับฮ่องเต้ จึงเรียกหูเฟยไปถาม หลังจากที่หูเฟยโน้มนำรอบหนึ่ง ฮ่องเต้หมิงหยวนก็กล่าวอย่างฉุนเฉียวว่า คนที่สมควรฆ่า ฆ่าไม่ได้ ใครจะไม่กัดกุ้ม หูเฟยไปบอกต่อหยวนชิงหลิง หยวนชิงหลิงฟังจบ ส่ายหน้าอย่างจนปัญญา งั้นก็ทำอะไรไม่ได้เพคะ คนที่เขาก็ฆ่าไม่ได้ พวกเราก็ไม่สามารถฆ่าได้แน่นอนเพคะ หูเฟยเป็นคนที่สามารถทุ่มเททุกอย่างเพื่อผู้ชายที่รักได้ นางกัดฟันแล้วกล่าว ข้ากลับอยากฆ่านาง หยวนชิงหลิงกล่าว ตอนนี้ท่านหญิงตั้งครรภ์อยู่ พูดว่าถึงอยากการทุบตีฆ่าฟันบ่อยๆ เป็นการสั่งสอนลูกในท้องที่ไม่ดีนะเพคะ หูเฟยท่าทางโกรธเคือง ก็เพราะว่าฐานะนี้ของข้าใช้การได้ไม่ดี หากว่ายังอยู่ในเมืองชายแดนแบบเมื่อก่อน มีคนทำให้ผู้ชายของข้าอึดอัดใจ เช่นนั้นข้าจะไม่สามารถออมมือได้ จำเป็นจะต้องจัดการสังหาร หยวนชิงหลิงมองดูคนท้อง ที่ใบหน้าเต็มไปด้วยความโกรธเคืองผู้นี้ บนหน้าของนางมีความแน่วแน่ยินยอม เสียสละเพื่อปกป้องชายอันเป็นที่รักของตัวเอง หูเฟยก็คือคนที่ประเภทนี้ เพื่อความรักแล้วจะไม่สนใจทุกอย่าง นางมีชีวิตอย่างมั่นคงเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังมากมาย หยวนชิงหลิงนับถือนางมาก หูเฟยมองดูนาง แล้วกล่าวอีก ด้านหน้าด้านหลังของรัชทายาทถูกล้อมโจมตีไปด้วยศัตรูจริงๆ คนภายนอกต้องการเล่นงานเขาก็แล้วไป เสด็จแม่ของเขาและวงตระกูลซูก็เช่นนี้ คนอื่นล้วนบอกว่าครอบครัวทางแม่เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ เขาทางนั้นกลับดี เป็นพลังต่อต้านที่ยิ่งใหญ่ หยวนชิงหลิงรู้สึกท้อแท้ทันที ออกไปถึงประตูวัง สวีอีขี่รถม้ามารออยู่ด้านนอก อยู่เหวินเฮากระชับไว้แล้ว ไม่ว่าหยวนชิงหลิงไปที่ไหน สวีอีจำเป็นต้องติดตามไว้ ทั้งได้จัดองครักษ์ลับผีจับตามองสิบสองชั่วยาม ก็กลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้น ดังนั้นเข้าวังครั้งนี้ สวีอีรับหน้าที่เป็นคนขับรถ อาซีกับมันเอ๋อล้วนมาพร้อมกันหมด เพียงแค่เวลาเข้าวัง ทั้งสามคนก็รออยู่ด้านนอก ขึ้นรถม้าแล้ว หยวนชิงหลิงยังคงคิดถึงคำพูดของหูเฟย ประโยคสุดท้ายของหูเฟยช่างทำให้คนรู้สึกเสียใจจริงๆ ใครๆก็พูดว่า พ่อแม่เป็นผู้สนับสนุนเบื้องหลังที่แข็งแกร่งที่สุดของตัวเอง คอยประคับประคอง กฎเกณฑ์ที่ตายตัวถึงเจ้าห้าตรงนี้ ทำไมถึงได้กลับกันแล้วล่ะ ท่านพี่หยวน อาการของฮ่องเต้น่ากังวลมากใช่หรือไม่เจ้าคะ อาสีเอ่ยถามมาอย่างฉับพลัน หยวนชิงหลิงดึงสติกลับมา มองดูใบหน้านั้นของอาสีที่ขึ้นขึ้นลงลงตามการสั่นสะเทือนของรถม้า ไม่มีนี่ ทำไมเจ้าถึงถามเช่นนี้ อาสีกล่าว ตั้งแต่ท่านออกจากวัง ก็หน้าตากัดกุ้มมาโดยตลอด ข้ายังคิดว่าอาการป่วยของฮ่องเต้น่ากังวลเป็นอย่างมากซะอีกนะเจ้าคะ หยวนชิงหลิงนวดระหว่างคิ้ว ไม่ใช่ ข้าเพียงแค่คิดเรื่องอื่น ฮ่องเต้ไม่ได้มีปัญหาอะไร กัดกุ้มนอนไม่หลับเท่านั้น เช่นนั้นท่านก็ไม่ต้องคิดมากแล้วเจ้าค่ะ ระยะนี้ท่านก็พักผ่อนไม่ดี ท่านดูบนใบหน้าของท่านตุ่มเล็กขึ้นกี่เม็ดแล้ว ยังมีขึ้นบนจมูกเม็ดหนึ่ง ดูแปลกนะเจ้าคะ อาสีหัวเราะแล้วกล่าว หยวนชิงหลิงยื่นมือไปลูบเล็กน้อย เอาเถอะ อายุนี้เป็นวัยที่สิวหนุ่มสาวขึ้น แต่นางก็เป็นแม่ลูกสามแล้ว หนึ่งเม็ดนั้นบนจมูกวันนี้ตอนเช้านางก็เห็นแล้ว แต่ยังบีบไม่ได้ เจ็บมาก แดงจนบวมวาวเชียว เพื่อปกปิด วันนี้จึงทาแป้งจนหนามาก เหมือนคนหน้าปลอมเช่นนั้น ด้านนอกสวีอีตะโกนอย่างฉับพลันคำหนึ่ง นั่งให้มั่น ทั้งสามตกใจ รีบนั่งตัวตรง หลังพิงพนักพิง ความเร็วในการดำเนินของรถม้าลดลงเร็วมาก สวีอีเบิ่งตาโพลงมองดูเหตุการณ์ข้างหน้า เขากำลังเดินรถตามปกติ บนทางนี้คนน้อย ใครจะรู้ว่าเด็กผู้หญิงคนหนึ่งจะพุ่งออกมาอย่างกระทันหัน แต่ว่าระยะห่างเพียงพอให้เขาหยุดรถม้าลงมาได้ก่อนที่จะชนเด็กผู้หญิงคนนี้
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ สนับสนุนช่องด้วยการสมัครสมาชิก กด Super Thanks และพร้อมเพย์ได้นะครับ ขอบคุณครับ